ช่องรักการทดสวัสดีครับคลิปนี้เป็น,าาน,ปดดน 13, แนวทางหลาพัฒนาฉบับเบ็ดเดียวของคูอังคณาวันที่13ตุลาคม2568แนวทางลาพุฒนาฉบับเบ็ดเดียวงวดนี้187จับวิน18 17และ87ชอบเลขตัวหนอย,อย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยคูอังคณา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ,งๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรัครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ